สิ่งที่ตรัสรู้ แต่ไม่ทรงนำมาสอน มีมากกว่าที่ทรงนำมาสอนมากนัก พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงกำใบไม้สีสปา ที่ร่วงอยู่ตามพื้นดิน ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วตรัสแก่ภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจว่าอย่างไร ใบไม้สีสปาที่เรากำขึ้นหน่อยหนึ่งนี้มาก หรือว่า ใบไม้สีสปา ที่ยังอยู่บนต้นเหล่านั้นมีมาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบไม้ที่พระผู้มีพระภาค ทรงกำขึ้นหน่อยหนึ่งนั้นเป็นของน้อย ส่วนใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นสีสปาเหล่านั้นย่อมมีมาก ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ธรรมะส่วนที่เรารู้ยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่ง แล้วไม่กล่าวสอนนั้น มีมากกว่าส่วนที่นำมาสอน ภิกขุทั้งหลาย เหตุไรเล่า เราจึงไม่กล่าวสอนธรรมะส่วนนั้นๆ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่า ธรรมะส่วนนั้นๆไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อความดับ ไม่เป็นไปเพื่อความสงบ ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง ไม่เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะอะไรเล่าเป็นธรรมะที่เรากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะที่เรากล่าวสอน คือข้อที่ว่า ความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เหตุเป็นที่เกิดของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ความดับสนิทของความทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับสนิท ของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุไรเล่าธรรมะส่วนนี้เราจึงนำมากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความหน่าย เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความดับ เป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นไปเพื่อนิพพาน